Hi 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 สวัสดีทุกคนค่ะอี
อี
พี นี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกพวกเราก็ยกจักรยานขึ้นมาบนเนินเขานะคะ
คน และ
พวกเราก็เลือกที่จะเก็บดอกฟันสิงโตที่บนเนินเขาสูงๆชายบอกว่าถ้ามันอยู่ด้านล่างนะคะ
นะคะ
มันอาจจะมีสารพิษตกค้างหรือสารเคมี หรือน้องหมาเยี่ยวใส่ก็เป็นได้นะคะก็จะเก็บดอกฟันสิงโตประมาณ
พวกเรา
สองร้อยถึงห้าร้อย ดอกนะคะแต่ส่วนตัวแล้วเราก็ไม่ได้นับนะคะว่าเราได้กี่ดอกแล้ว
ทุกคน
ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายนะคะที่เขาจะนับไปเรื่อยๆนะคะจนครบ
นะคะ
ห้าร้อย ดอกค่ะทุกคนเราจะมาดูประโยชน์ของดอกฟันสิงโตกันนะคะ
คน
ว่าประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างขอพูดแบบคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะไม่ละเอียดว่าคุณประโยชน์ของเขามันเยอะมากจริงๆค่ะ
นอกจากใช้ทำน้ำหวานแทนน้ำผึ้งแล้ว
อ่อนก็ยังใช้กินกับผักสลัดได้นะคะ
แล้วใบของมันยิ่งโดนแสงแดดยิ่งทำให้ขมค่ะทุกคน
ใบของมันถ้าแก่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เอามาแกงแบบแกงขี้เหล็กได้ มันจะรสชาติขมๆ
ส่วนตัวเรานั้นยังไม่เคยเอามาลองทำแกงขี้เหล็กเลยค่ะทุกคน ไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ เขาก็จะเรียกดอกนี้ว่าขี้เหล็กฝรั่งค่ะทุกคนมากแล้วคนไทยจะเอาไปแกงขี้เหล็กนะคะ
ส่วน
ในส่วนของรากมันนั้นก็กินได้เหมือนกันนะคะทุกคนเพราะมีสารที่ชื่อว่าทาราซีนและอิโนลินเยอะมากกว่าส่วนอื่นๆ
คน
คนต่างประเทศแถบยุโรปและคนญี่ปุ่นเกาหลี จะเอารากมาทำชาสำเร็จรูปกินสะดวกง่ายขึ้นค่ะ ดอกของมันนั้นนะคะ เอาไปกวนเชื่อมผสมกับน้ำผึ้งน้ำตาลทำเป็นแยมได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาโชว์วิธีทำน้ำผึ้งให้ทุกคนดูกันนะคะ มาดูสรรพคุณของดอกฟันสิงโตนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
บ้าง
ก็มีสรรพคุณช่วยลดน้ำหนักและควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีค่ะ ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญจึงมีผลในการช่วยลดหุ่นนะทุกคน เราลืมบอกทุกคนไปนะคะ
อ่า
ดอกฟันสิงโตก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแดนดิไลออนนะคะ ทุกคนก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยารักษาโรคตับในประเทศอังกฤษนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกนี้นะคะ
จาก
ก็ยังช่วยขับปัสสาวะช่วยกรองสารพิษออกจากเลือด ดูดซับสารพิษออกจากตับและไตช่วยทำความสะอาดตับและผนังกระเพาะ
นะคะ
รากของดอกฟันสิงโตนะคะ สามารถใช้ในการดีท็อกซ์และตับผนังกระเพาะ และให้น้ำดีหลั่งออกมาจากตับไตดีขึ้นค่ะทุกคน และยังช่วยป้องกันการอักเสบด้วยนะคะ
และ
และเขาว่ากันว่าชาวอเมริกันท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
ชอบต้มดอกฟันสิงโตในน้ำเดือดและใช้ส่วนผสมนั้นลดอาการบวมไม่จบนะคะทุกคน
ค่ะ
แพทย์ก็ยังจะใช้ดอกฟันสิงโตนะคะ ในการรักษากระเพาะไส้ติ่งและทรวงอกเป็นต้นนะทุกคนนะ รวมไปถึงรักษาโรคเกี่ยวกับตาโรคเบาหวานและโรคท้องร่วงจ้าใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะคะ
และ
ดอกฟันสิงโตนะคะ เป็นสมุนไพรที่สามารถล้างสารพิษที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายนะคะ A B C D เหล็ก
วิตามิน
แมกนีเซียม สังกะสี โพแทสเซียม แมงกานีสนะคะกระตุ้นระบบย่อยอาหาร
ค่ะ
ทำความสะอาดตับและถุงน้ำดี รวมไปถึงการดูแลผิวพรรณด้วยนะคะ เช่น กลากและโรคสะเก็ดเงิน ปรับสภาพเลือดให้มีความเป็นด่าง หรือบรรเทาอาการภูมิแพ้เพิ่มภูมิคุ้มกันลดไข้มันพอกตับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ
ช่วย
สมุนไพรมีดีก็ต้องมีข้อควรระวังในการกินดอกฟันสิงโตนะที่เป็นโรคไตนะคะ
โทษนะคะทุกคน ค่ะ
ก็ไม่ควรกิน คนที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรกิน หรือในกลุ่มของคนท้องนะคะทุกคนว่าประโยชน์ของนางน่าเหลือเชื่อมากเลยนะคะ
เห็นไหม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นแค่ดอกไม้ธรรมดาค่ะ ในส่วนของผู้ชายนั้น นางก็เก็บดอกฟันสิงโตครบ ห้าร้อย ดอกส่วนของเรานั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าที่ถืออยู่นี้มันถึง
แล้วนะคะ
ห้าร้อย ดอกหรือยัง แต่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ไปกันค่ะ บรรยากาศบนเนินเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้าสายลมแสงแดดทุกคนว่าธรรมชาติที่นี่ดูที่ไรก็ไม่น่าเบื่อนะคะทุกคน
เราจะบอก แรกๆที่มาเราก็รู้สึกว่าเราชอบหิมะนะคะทุกคน แต่พอมาหลังๆนะคะ เรารู้สึกว่าชอบบรรยากาศหน้าร้อนมากถึงบ้านแล้วนะคะ
มาค่ะ
พวกเราก็ตกลงกับผู้ชายว่าเราจะแยกกันทำค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำอะไรด้วยกันนะคะ มันจะทำให้เราหยุมหัวกันมากๆ แต่ก็ไม่วายนะคะ
ค่ะ
ผู้ชายก็มาช่วยเด็ดขั้วดอกไม้ออกไว้ให้เราแล้วนางก็ลงมือทำก่อนเราไปแล้วนะคะที่ทำก็ไม่ยากค่ะทุกคน
แล้ว วิ
เก็บดอกไม้มาประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ดอกนะจากนั้นก็เอาไปล้างน้ำหรือไม่ล้างก็ได้ค่ะ
นะคะ
แล้วแต่ความสะดวกของคนนะคะเราไปดูในช่องอื่นๆมาคนก็ล้างน้ำนะคะ
เพราะ บาง
ส่วนบางคนก็ไม่ล้างค่ะ เพราะว่ากลัวเกสรดอกไม้มันจะหลุดออกไปสรรพคุณทางสมุนไพรมันลดน้อยลงนะคะผู้ชายเชื่อแบบนั้นค่ะแล้วนะคะ
ทำให้สั คุณ สรุป
ทุกคน ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ล้างดอกไม้นะคะ จากนั้นพอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
หลัง
ทุกคนก็มาเด็ดขั้วของดอกฟันสิงโตออกนะคะที่เป็นสีเขียวๆ
ขั้ว
ถ้าเกิดว่าเราออกหมดนะคะเวลาที่เราต้มนะคะ
เว
มันจะทำให้น้ำผึ้งเป็นสีเหลืองสดใสถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเอาขั้วเขียวๆนั้นออกนะคะ
แต่ถ้าเกิด
เวลาต้มน้ำผึ้งก็จะออกเป็นสีดำหน่อยๆค่ะทุกคนนะคะ
ในส่วนนี้
ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะการทำน้ำผึ้งนี้พวกเราก็เพิ่งจะทำกันเป็นครั้งแรกนะคะทำไปก็หยุมหัวกันไปเหมือนเดิมค่ะทุกคน
การ ค่ะ
ส่วนตัวเรานั้นนับดอกไม้ นับไปนับมานะคะ ทุกคนก็หลงก็สุดท้ายแล้วเราก็กะดอกไม้ประมาณ
ลือ
ห้าร้อยนะคะมันห้าร้อยจริงๆหรือเปล่า
แต่ไม่รู้ว่ามัน
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะคนสามารถปรับสูตรนี้สุดหน่อยได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ
ทุก
หลังจากที่เราทำความสะอาดเด็ดขั้วดอกไม้ออกหมดแล้วนะคะเตรียมนะคะ
ขา ไป
ส้มหนึ่งลูกแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกมะนาวนะคะ
มะนาว
ก็จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวให้มากขึ้นส้มนะคะ
ส่วน
ก็จะทำให้น้ำผึ้งของเรามีความสดใสยิ่งขึ้นค่ะหลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะสำหรับเราแล้วเราเตรียมน้ำประมาณ
ค่ะ แต่
หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะทุกคนตัวคิดว่าเวลาเราเคี่ยวนานๆมันอาจจะทำให้น้ำลดลงได้อาจทำให้เหนียวข้นเกินไปตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะ
ส่วน และมัน ตรง
จะใส่หนึ่งลิตรหรือว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ได้ทำไปก็แอบคิดในใจไปนะคะ
ค่ะ
ว่ามันจะรอดหรือร่วงปกติแล้วเราไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้นะคะ
เพราะโดย
ทุกคน ส่วนมากก็จะมีชีวิตที่ทำงาน เลิกงานมาก็ซื้อกินอย่างเดียวหรือไม่ก็เข้าเซเว่นนะคะเคยทำอะไรแบบจริงจังแบบนี้สักทีเลยค่ะทุกคนก็ทำไปเถอะค่ะ
ไม่ แต่
เพราะว่าเสียหน้าไม่ได้จะแพ้คุณผู้ชายเขาคุณผู้ชายเขาจะหัวเราะเยาะเอานะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทุกคนส่วนของคุณผู้ชายนั้นนะคะ
ส่วน
เขาก็ได้นำเอา ดอกไม้ไปต้มแล้วนะคะนำดอกไม้นะคะ
ก็
มาใส่น้ำ หนึ่งจุดห้าลิตร
หลัง
จากนั้นก็ฝานมะนาวแล้วก็ส้มนะคะ อย่างละหนึ่งลูกใส่ลงไปด้วยค่ะ ขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะคะการมาอยู่ชีวิตในต่างแดน
พูดถึง
อะไรที่เราสามารถทำเองได้นะคะ เราก็จะทำ ถึงแม้ว่าเราไม่เคยจะทำก็ตาม
อย่างเช่น
กับข้าว หรือแม้แต่อาหารต่างๆที่ไม่เคยทำรู้สึกว่ามันทำให้เรามีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
มัน และ
เพิ่มความอดทนมากขึ้นด้วยเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆชีวิตในต่างแดนไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะคะคนอาจจะสงสัยว่าแต่งงานกับต่างชาติแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ในชนบท
เรียน เพราะชีวิต บาง ก็
เข้าป่าเข้าเขา เก็บผลไม้เก็บเห็ดกินไม่ฮารุฮาราเอาเสียเลยต้องบอกว่าชีวิตของเราไม่ได้ฮารุฮาราอย่างที่ใครๆคิดนะชีวิตของเราเราก็ถ่ายทอดลงใน
ดู ก็ นะคะ
YouTube ให้ทุกคนเห็นเรื่อยๆ ชีวิตในเมืองก็เคยอยู่มาแล้ว มันน่าเบื่อมากค่ะ ส่วนชีวิตในชนบทในต่างแดนนะคะ มันเป็นอะไรที่ธรรมดาที่แสนพิเศษสำหรับเรามากๆเวลาเราเศร้าหรือเสียใจ
เวลา ก็ออก
ไปสูดอากาศด้านนอกได้อย่างง่ายๆหายใจเข้าปอดลึกๆ
สูด
แล้วบอกตัวเองว่าให้ใจเย็นๆลงจะบอกว่าธรรมชาติที่นี่มันสามารถฮีลใจเราได้มากๆเลยนะคะ
อยาก
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม
คะ
เวลาทำงานก็คือทำงาน เวลากินหรือเที่ยวก็คือกินเที่ยวนะคะที่ทุกคนได้เห็นกันซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอดีตของเราตั้งแต่ต้นแล้วปัจจุบันเรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเราไม่ได้พูดที่จะอวดใครนะคะ
อย่าง กัน แล้ว เรา
แต่เราพูดจากประสบการณ์ชีวิตที่เราประสบพบเจอมาอย่างจริงแท้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินทองมากมายเหมือนคนอื่นเขาก็ใช้ชีวิตได้ง่ายๆ
แต่เรา
โดยที่ไม่ต้องอิจฉาใครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดิน มีเงินเมื่อไหร่เราค่อยไปซื้อก็ได้ถ้ายังไม่มีก็เก็บไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ค่ะ
แต่
ไม่ต้องไปดิ้นรนเพื่อทำตามใจปากของคน
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรตามใจเพื่อให้ใครมายกย่องสรรเสริญเรา
ใคร
โดยส่วนตัวแล้วมีน้อยเก็บน้อย มีมากเก็บมากใช้ชีวิตต่างแดนเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
เพราะเราใช้ เพราะ
ฉะนั้นการเป็น safe zone ที่ดีให้กับตัวเองนั้นสำคัญเป็นอย่างมากเราอยู่ที่นี่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องคอย
เราค่ะ
support เราจึงต้องดูแลตัวเองเป็นหลัก ถ้าหากวันไหนชีวิตเปลี่ยนขึ้นมา เราจะได้มีพื้นฐานในการใช้ชีวิตต้องกลับไปดิ้นรนให้เหมือนวันก่อนๆที่เคยผ่านมาที่สำคัญเลยสำหรับเราเงินในบัญชีเท่านั้นถึงจะมีความสุข
ไม่ อย่าง และ มี
ส่วนเรื่องวัตถุนิยมเอาวางไว้ก่อน เพราะเรามีภาระที่ต้องรับผิดชอบลูกสองคน
เรามีลูก
เอเชียหนึ่งยุโรปอยู่ในวัยที่ช่วงเป็นวัยรุ่น
หนึ่ง
และวัยกำลังกินกำลังนอน และอยู่ในวัยช่วงที่ต้องใช้เงินมากๆเรามองสิ่งนี้สำคัญกว่า
มาก
เพราะฉะนั้นเงินจะสำคัญกับเรามากๆต้องมีเงินไว้คอย
ต้อง
support ลูกๆ และ support ตัวเองเกิดวันหนึ่งผัวตายผัวทิ้งหรือมีเมียจะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ให้มันยุ่งยาก
ถ้า เราใหม่
จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครให้เป็นภาระตัวเองก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราพยายามทำงานเก็บเงินไว้งานอะไรเหรอคะ
นี่ งาน
นั่นก็คือยูทูบเบอร์นี่ไง ที่เหลือก็เกาะสามีกินเหมือนเดิมค่ะ
ที่
สามีให้น้อยก็เก็บน้อย สามีให้มากก็เก็บมากที่เราพูดนี้เราพูดถึงประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงถึงผู้อื่นแต่อย่างใดเราแค่อยากสะท้อนการใช้ชีวิตในต่างแดนให้ทุกคนได้ดูว่ามันไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิด
ที่ ไม่
มันต้องมีบางช่วงและบางเหตุการณ์ในชีวิตที่ต้องผ่านไปอย่างยากลำบากเหมือนกัน สรุปแล้วชีวิตจะง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่ที่เรานะคะ เพราะฉะนั้นชอบทำอะไรก็ทำ อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน ก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องรอโชคชะตาฟ้าเพราะเราคือผู้กำหนดและลิขิตชีวิตตัวเองค่ะทุกคน
ลิขิต เราก็พูดเรื่องตัวเองซะยาวเชียวนะทุกคน ถ้าพูดเรื่องตัวเองทีไรก็จะยาวไปเรื่อยๆ พูดไม่หยุดสักทีค่ะแล้วชีวิตในต่างแดนมีเรื่องราวอีกมากมายอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
จริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรม แต่ก็ต้องขอบคุณครอบครัวแฟนนะคะ ที่ให้ความรักและความอบอุ่นกับเราถึงตัวแฟนที่ดูแลเราอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ
และรวม
สรุปแล้วเราพาทุกคนทำน้ำผึ้งไปถึงไหนกันมัวแต่เมาท์มอยตัวเองให้ทุกคนฟัง
แล้วคะ
วิธีทำก็ตามภาพเลยนะคะ เราจะใช้ไฟระดับกลางในการต้มนะคะทุกคน บางคนก็จะเคี่ยวหลายชั่วโมงนะคะ เป็น สองถึงสาม ชั่วโมง ส่วนเรานั้นนะคะจะเคี่ยวประมาณ สี่สิบห้า นาที ยิ่งเคี่ยวนานนะคะ น้ำผึ้งก็จะยิ่งเข้มข้นค่ะทุกคน แต่เราไม่ชอบให้มันเหนียวมาก เราจะเคี่ยวแค่ สี่สิบห้า นาทีก็พอค่ะ บางทีเราอาจจะมีพูดลัดขั้นตอนบ้างนะคะทุกคน หลังจากที่เคี่ยวครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำกากของดอกฟันสิงโตมาใส่ผ้าขาวบางแล้วก็กรองเอากากออกค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็นำน้ำผึ้งไปเคี่ยวต่อค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่ง กิโลค่ะทุกคน ส่วนของคุณผู้ชายนะคะ นางก็เอาไปเคี่ยวนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมง นางชอบแบบเหนียวๆข้นๆค่ะทุกคนนางก็จะบ่นว่าของเราไม่เห็นเหนียวเลย
แล้ว เราเลยบอกนางว่าเราชอบแบบกึ่งซีรุปแล้วก็กึ่งน้ำผึ้งเวลาชงกินมันจะได้ละลายง่ายๆ
เวลา เสียงกับภาพประกอบอาจจะไม่สมดุลกันนะคะ เพราะว่าเราก็ติดพูดไปเรื่อยเปื่อยอยากจะพูดอะไรก็พูดขึ้นมาค่ะ
ทุกคน นึก
วิถีชีวิตของชาวยูทูบเบอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไปต่อกันค่ะทุกคน หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำผึ้งไปแล้ว สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ เช้าวันต่อมานะคะ เราก็จะเอาน้ำผึ้งมาเทใส่ขวดโหลไว้ ของคุณผู้ชายนะคะ ก็จะได้สองขวดโหล ส่วนของเรานั้นก็จะได้หนึ่งโหลกับอีกครึ่งขวดค่ะทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่าของคุณผู้ชายจะออกสีดำนิดนึง ส่วนของเรานั้นจะออกเป็นสีเหลืองสดใสกว่า แต่รสชาติก็ไม่ต่างกันมากค่ะทุกคน บอกเลยว่าเหมือนน้ำผึ้งมากๆ ใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่ก็กินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะมีความหวานจากน้ำตาล หนึ่งกิโลค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากจะทำน้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตนะคะ เราแนะนำให้ไปค้นหาจาก YouTube ได้เลย ไม่ต้องทำตามขั้นตอนที่เราทำก็ได้นะคะ เพราะบางทีเราก็มีพูดลัดขั้นตอนบ้าง แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เป็นการทำน้ำผึ้งครั้งแรกที่ตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคน เพราะก็คาดเดาไม่ได้ว่าจะกินได้หรือเปล่า หรือจะเททิ้งดีนะคะ แต่สรุปแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ออกมาอย่างสวยงาม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราทำได้อย่างดีค่ะทุกคนเช้ามาหน้าก็จะบวมๆหน่อยนะคะ
ตื่น
เพราะว่านอนไม่พอ นี่ก็เป็นน้ำผึ้งที่เราทำกับคุณผู้ชายเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชายก็จะออกเป็นเหนียวข้นสไตล์น้ำผึ้งนะคะ
ของ
ส่วนของเรานะคะก็จะเป็นคล้ายๆวุ้น เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะว่าของเราจะเป็นวุ้นแบบประมาณไหนนะคะบอกทุกคนเลยว่ารสชาติเหมือนน้ำผึ้งมาก
แต่ และก็
มีกลิ่นหอมจากดอกไม้แล้วก็เปลือกส้มนะคะ ทุกคน ปกติแล้วเราก็จะชอบดื่มชาทุกๆเช้านะคะ เราก็จะชอบใส่น้ำผึ้งไปด้วย เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่น ดูอีกทีน้ำผึ้งของเราก็คล้ายๆเยลลี่ปีโป้นะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับผลงานของเรา การทำน้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตครั้งแรกใช้ได้ไหมคะทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจ
ฝากทุก
ให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะคะ
ขอบ
บ๊ายบายจ้า